ตำรวจทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชตัดสินใจวิสามัญฆาตกรรมผู้ต้องหาคดียาเสพติดหลังจากที่ยิงต่อสู้ขณะเข้าจับกุมนะครับทำให้ตำรวจเสียชีวิตไปหนึ่งนายครับ ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานและตำรวจสถานีตำรวจภูธรทุ่งสงอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชตรวจสอบในสวนผลไม้ที่ตำบลชะมายอำเภอทุ่งสงนะครับหลังจากตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดวิสามัญฆาตกรรมนายสุภาพจันแก้วผู้ต้องหาคดียาเสพติดและมีหมายจับคดีฆ่าคนตายหลังยิงต่อสู้กับตำรวจขณะเข้าจับกุม สอบสวนพบว่าก่อนเกิดเหตุร้อยตำรวจโทสุเมธสุพรรณชนะบุรีรองสารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูธรทุ่งสงพร้อมกำลังสี่นายเข้าจับกุมนายสุภาพขณะเสพยาเสพติดในสวนผลไม้พร้อมกับพวกอีกสองคน แต่ว่านายสุภาพใช้ปืนยิงต่อสู้ครับทำให้ร้อยตำรวจโทสุเมธและนายดาบตำรวจพีรพลแก้วศรีนวลได้รับบาดเจ็บสาหัสตำรวจจึงวิสามัญฆาตกรรม ที่เกิดเหตุตำรวจพบปืนขนาด เก้ามิลลิเมตร หนึ่งกระบอกจึงเก็บเป็นหลักฐานส่วนร้อยตำรวจโทสุเมธที่ได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตขณะนำตัวส่งโรงพยาบาลครับ